สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ อยู่ครับอยู่ครับ มาแล้วครับ เรียบร้อย โอ้อยู่ครับอยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับผมครับ บอยเบรกท้ายฟิชชิ่ง ก็สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ขณะนี้ก็ เวลานะครับ ใกล้6 โมงแล้ว ก็ วันเสาร์นี้ที่จริงอ่ะผม จะไปบ่อทรายมาปูนะ แต่พี่ชายผมพี่ไพฑูรย์นะครับ ดีแม็ก4ประตูครับเขาโทรมาชวนผมว่า บอย เราไปคันดินเก่ากันไหม เขาว่าปลาเข้านะ ด้วยการชวนของพี่ชายผมก็จะเปลี่ยนนะครับ จะไปคันดินเก่าก็ ฉลองปีใหม่นะครับ วันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์ที่8ก็เวลานี้ก็ใกล้6 โมงแล้วผมก็ได้เตรียมสัมภลก ก็สัมภลกครับ นู่นนะครับ สัมภลกที่อยู่ด้านหลังผมนะ นี่นะครับ ก็เตรียมสัมภลก ที่อยู่ด้านผมก็วันนี้จะนำรถกระบะไปนะครับ ก็มีถังเหยื่อแล้วก็มีร่ม ที่ซ้อนปลานะครับ ก็คันดินเก่าก็สำคัญนะครับที่ซ้อนปลาเราต้องมีไปนะครับ เพราะว่าดูจากในกลุ่มตกปลาหน้าดินแล้วเพื่อนตกปลาแล้วเขา เป็นปลาไซส์เราต้องมีที่ซ้อนปลาไปนะครับ แล้วก็ ค้อน ขาตั้งร่มแล้วก็ บาร์ครับกระชังปลาแล้วก็ ที่นั่งรอ ก็อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ ถังที่เห็นเยอะๆนี่นะครับมันไม่ใช่ถังเหยื่อถังสูตรอะไรนะครับ ถังใบหนึ่งเป็นถังผสมเหยื่ออีกถังใบหนึ่งเป็นถังปรุงเหยื่ออีกใบหนึ่ง เป็นลำอีกใบหนึ่งเป็นกระถางน้ำนะครับมันไม่ได้ เป็นอย่างที่ใครหลายๆคนคิดว่าเอ้ยน้าบอยมีเหยื่อสูตรเห็นพกถังไป เยอะทุกคลิปเลย ก็อธิบายและบอก คลิปนี้เลยแล้วกันครับไม่ใช่เป็นอย่างที่คิดเนาะ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของ ปี 2565 นะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมบอยเบรคท้ายฟิชชิ่ง ขอให้ท่าน โชคดี คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา ไปตกปลาอย่างผม ก็ขอให้หมาน นะครับ สวัสดีปีใหม่ปี65ครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยครับ ก็วันนี้ครับอยู่ที่ บ่อทรายมาบปูนะครับ ก็ PE นี้เป็น PE ที่ 5 แล้วครับ ที่ผมมา บ่อทรายมาบปูเนาะ ก็เนื่องจากครับผมนั้นไปคันดินเก่าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลมาแล้วนะครับ ก็ไปถึงที่นู่นก็ออกจากบ้านก็ประมาณ6 โมงกว่าไปถึงที่นู่นก็ ทุ่มกว่าแล้วครับ ไปก็สภาพหมายก็ ไม่มีที่ลงครับ เลยกลับบ้านนอนแล้วก็ตื่นเช้ามา6 โมง ก็มาที่บ่อทรายมาบปูนะครับ ก็มาดูครับPE นี้เป็น PE ที่ 5 ว่าผมจะ หมานเหมือน PE ที่ 4 หรือเปล่าหรือว่า จะได้น้อยกว่าหรือว่าจะได้มากกว่า ไปติดตามรับชมเลยครับ
จัดแล้วครับจัดแล้วครับคันที่ 3จัดแล้วครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าไปชมเลยครับ
อยู่ครับอยู่ครับ ไปรอแล้วครับบินขึ้นมาเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาทอดมาแล้วครับ1 แต้ม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ ก็ผมได้ไปที่คันดินเก่ามาแล้ว ก็ไม่เป็นอย่างที่ คิดไว้เนาะก็ นักตกปลาเยอะมากครับคันดินเก่า ก็ได้กลับบ้านมาพักผ่อนแล้วก็ มา ออกไปอีกตอนเช้า มาบ่อทรายมาปูเนาะ ก็เป็นแหล่งที่ผม ซึ่งสามารถหาปลากินได้ง่ายเนาะ ก็เลยมาเนาะ ก็เวลานี้ก็7 โมงแล้วครับเวลานี้ก็7 โมงครับ นี่ครับ ก็เวลานี้ก็7 โมง ผมก็ได้ลงเบ็ดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ ลงเบ็ดแค่ ด้านหลังนะครับ ทั้งหมด7คันเป็นเบรกท้ายทั้งหมดนะ เบรกท้ายแล้วก็คัน9ฟุต ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลำหนม ลำแล้ว ลำหนมปัง แล้วก็หัวมะขวิดหน่อยนึง ก็ใช้เท่านี้แหละครับ ก็ใช้เยอะก็เปลืองงบประมาณเนาะ ก็ไปติดตามรับชมเลยครับ ฝากผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบอยเบรกท้ายฟิชชิ่ง ไปรับชมเลยครับ ก็ เอาอีกแล้วครับตอนยอนเดี๋ยวไปลองดูเลยครับว่าจะอยู่หรือเปล่า มันคันนี้ครับ โอ้ น่าเสียดายครับ ไม่อยู่ครับคันนี้ ดูนะ คันที่จอดยอนอยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ ไอตัวหนึ่งก็ยังดีครับปลาทอดครับ ปลาทอดครับโอเค คันที่สองครับคันที่สองซ้ายมือหย่อนอีกแล้วครับไปดูกันเลยครับว่าจะมีได้ตัวหรือเปล่า อยู่ครับอยู่ครับ บินขึ้นมาเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ ใช้ได้ครับ ไซส์นี้ใช้ได้โอเค จัดอีกแล้วนะครับคันที่สาม หย่อนเฉยๆนะครับไปดูกันเลยครับอยู่ไหม กดเลยนะครับไม่รู้อยู่เปล่า โอ้อยู่ครับอยู่ครับ โอ้โห พอได้ทอดครับ
คันที่หนึ่งนะครับหย่อนอีกแล้วกับคันที่สี่นะ หย่อนพร้อมๆกันเลยไปดูกันเลยครับว่าจะอยู่ไหมลองดู
ไม่อยู่นะครับแค่เคลียร์เหยื่อเฉยๆ ก็เงียบเงียบไปนานมากเลยเพิ่งจะเคลียร์เหยื่อเพราะว่า ปลาโดเนาะ ปลาโดมากวน หรือว่าเป็นเพราะว่าวันนี้ผมใส่เบ็ด 0.8 ด้วยครับ ก็ผูกไว้ตั้งแต่ นานแล้วไง ก็มันเป็นเบ็ดไซส์ใหญ่ 0.8 ปกติผมก็จะใช้ เบอร์เล็กของอีเซอร์เบอร์ 2บางทีเขี่ยครับเนื่องจากเบ็ดตัวใหญ่ ไม่โดน เนาะ
คันที่สามตอดนะครับไปดูครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า ตอดย่อนตอดย่อน
อยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งแต้มครับ
คันที่หนึ่งครับคันที่หนึ่งซ้ายสุดนะตอดอยู่นะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าไปดูเลยครับ
อยู่ครับอยู่ครับ โอ้ ได้เลยครับไซส์นี้ครับ ได้เลยได้เลยไซส์นี้โอเคเลยครับไซส์นี้โอเคเนาะ ได้ถือว่าใช้ได้นะไซส์นี้เนาะ
ตอดอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าคันที่สองซ้ายนะครับไปดูเลยครับ
ไม่อยู่นะ ก็ตอดดีแล้วครับคันที่หนึ่งครับคันที่หนึ่งขวามือไปดูเลยครับอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค ไม่ค่อยเท่าไหร่
คันที่2ซ้ายมือนะครับหย่อนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไป กอสายตั้งสายเลยครับไม่รู้ว่าปลา ตอดแล้ว กินเข้ามาเปล่า คันที่3ก็ตอดครับไปเลยครับ
ก็ตอดเฉยๆครับไม่เอาเนาะ เหมือนวันนี้เหยื่อผมจะไม่ค่อยอร่อยนะ ก็ เหมือนวันนี้เหยื่อผมอะไม่ค่อยอร่อย เขี่ยอย่างเดียวครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลานี้ก็ 11 โมงครับ 11 โมงผมก็เก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็บ่อทรายมาบปูนะ 11 โมง เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ก็โดยรวมที่รอบๆสระนะรอบๆบ่อนะ ก็มีนักตกปลาอยู่นะครับก็เนี่ยครับร่มสี เหลืองๆเนี่ยครับ1จุด แล้วก็รถกระบะตรงนี้1จุด แล้วก็กำลังมาตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ครับก็กำลังมาอีก1จุดก็ เป็นนักตกปลาเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งด้านนู้นเนาะ ฝั่งหน้าหินนะครับฝั่งหน้าหิน ก็นู่นเนาะฝั่งหน้าหินนะครับ ก็มีนักตกปลาอยู่นะครับ ฝั่งหน้าหิน แต่เวลานี้ 11 โมง ผมก็ได้เก็บอุปกรณ์แล้วครับ ก็พูดถึงปลา ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเนาะ ก็ไว้แก้มือใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมบอยเบรกท้ายฟิชชิ่ง ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณอีกครั้งที่ให้ผม มายืนจุดนี้ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมบอยเบรกท้ายฟิชชิ่ง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ